ในเขตป่าพื้นที่จิตวิญญาณที่เราเข้าไปใช้สอยที่เราเข้าไปหาเก็บของป่า เพื่อที่จะเอามาเป็นฐานทรัพยากรในครัวเรือน เราดูแลจัดการไฟป่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าไร่เราสามารถควบคุมได้ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ความสูญเสียหรือว่าความเสียหายก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้วางแผนงานคิดค้นหรือว่าวางกิจกรรมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆละเราก็มีการประชุมปรึกษาหารือแล้วก็มีการทำตาราง แบ่งเวรยามแล้วก็มีข้อตกลงกันนะครับว่าเราปีนี้เราจะต้องเข้าไปทำ แนวกันไฟเริ่มตั้งแต่วันไหนช่วงเวลาใดแล้วก็ขนาดระยะทางกี่กิโลเมตรแล้วก็ความกว้างเท่าไหร่ชาวบ้านก็สับสนเรื่องของการบริหารจัดการของระบบราชการว่าทำไมพื้นที่มันต้องซับซ้อนในกระบวนการทางด้านกฎหมายทั้งเป็นพื้นที่ของป่าสงวนกรมป่าไม้ดูแลรับผิดชอบและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นที่เตรียมประกาศอุทยานมีแต่จะเข้ามาจับผิดประมาณนั้นว่าชาวบ้านมีการเข้าไปในป่าเผาป่าหรือเปล่ามันแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบริหารจัดการของของทางราชการเองไฟนะครับเราต้องแยกให้ออกว่าไฟที่มันก่อให้เกิดความเสียหายไฟป่าที่มันไม่มีการควบคุมหรือไฟที่เราใช้เพื่อการเกษตรเราจะมีการควบคุมจัดการเพื่อไม่ให้มันลุกลามเข้าไปรัฐเองหรือว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยต้องแยกให้ออกนะครับว่า ความจำเป็นที่ชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่จะต้องใช้ไฟในการประกอบอาชีพได้หมุนเวียนอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องออกนโยบายสนับสนุนชุมชนให้มีการจัดการควบคุมดูแลนะครับเพื่อที่ว่าชุมชนเองเนี่ยจะพึ่งพาตนเองได้นะครับในการผลิตผลผลิตจากระบบไร่หมุนเวียนนะครับอาจจะมีการบูรณาการหรือว่ามีส่วนร่วมแต่ขอให้เรามีสิทธิในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติของเราแล้วก็ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เราดูแลรักษาด้วยเพราะว่าตามตัวบทกฎหมาย ที่ออกมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้เลยในพื้นที่ป่าอนุรักษ์พรบชาติพันธุ์ที่พวกเราพยายามที่จะผลักดันกันอยู่เนี่ยนะครับ อยากให้ทางผู้มีอำนาจของราชการเนี่ยช่วยส่งเสริม ยอมรับรองรับแล้วก็ให้สิทธิในการที่จะร่วมนะครับผลักดันกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้กฎหมายฉบับนี้เป็นบรรทัดฐานในการที่เราจะปกป้องดูแลวิถีชีวิตอัตลักษณ์ทรัพยากรภูมิปัญญาวัฒนธรรมของเราเพื่อความทัดเทียมหรือว่าเพื่อสิทธิ ของ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนี้นะครับ